ก็วันวันนั้นที่เราบอกที่เราลงไอ้วอลลีแบร์กับคอสเพย์
เอ้ยมัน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 จะมาเวทเว้ยมันจะมาเวทมันจะมาเวทใช่เหรอ อาสกาวอาเฮ อย่า มีสกีทำร้ายน้องทิโม่ ตัวมันเล็กมากเลยชอบ skin ตัวตัวมันเล็กน่ารักมากมันไม่ใส่หมวกแล้วมันดูน่ารักอะแต่ว่าทิโม่
ใส่เถอะหัวโล หัวมันโล้นอ่ะโอ้
เออมันน่ารักมากเลยดูดิ
หัวมันโล้นอ่ะ
เอาจริงที่ตอนแรกเราตอนแรกตอนที่เราได้ชิ้นส่วน skin นี้มาเอ้ยเป๊ป
เออ
เราบอกไปแล้วมันจะมาเวทเห็นไหม
ไม่ไม่ดู ไม่ดูอะไรเลย
รู้สึกผิดก็ดีรอดได้นะ เปลี่ยนไปว่ะคุย
ป่านไม่ตาย
มีแค่สองคนเท่านั้นแหละเฮีย กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเรากล้าถึงยิงเกาะค้าแค่ยิงแทงไม่เข้า
ล่าสุดกูกูออกดับเบิลเพราะอะไรโอ้มึงเข้าใจโอ้คุณเข้าใจคนเล่นแครี่ออกดับเบิลเพราะอะไร
ไม่แต่โบมันเป็นลูกไรออดโบมันแบบเฮ้ย damage น้อยไปพ่อครับผมขอ damage เยอะกว่านี้ หยอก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 เหมือนกูกลัวมึงไงแต่
อะไรบ้าง เออมันจะเข้าไหม
ไม่
ปั่นปั่นคลิปได้ปั่นคลิปได้นะ
มันไอ้นี่มันกัน
มา ทิ้งเพื่อนแล้วหนึ่ง
เอ็ม
เรามาช่วยแล้ว
พระเอกมาแล้ววู้
โอ้โหตายเลยเหรอ เฮ้ยได้ได้ได้
พระเอกมาแล้ววู้
เชื่อเลย
รู้ไปซะด้วยใครมันพระเอก
ตาย
ตาย
แล้วเราโอเคแล้ว
ใช่ไหมก้าแคดดี้ก้ามันไร้คุณภาพใช่ไหม
เฮ้ย เราจะเราจะจะเฮ้ยสวยสวย
เฮ้ยก้ามันเราว่าก้ามันเล่นทาริกเก่ง
เออ
ไอ้พอพอตัว พอพอพอตัวพอตัวเอาไปศัตรูสองร้อยคิว
<laughs>
Nope.
เอ็กมันห้าวจังวะ
ฟัน
เพราะว่าลีซินมาแน่เลย
ได้ปะเมนติ
เดี๋ยว
ตีเข้าไปเลย
เอ้า ตายกลางอากาศพี่
ไม่เราตีให้ฝันไม่ทัน
แก
ฝัน
ขวา ขวา ขวาหลบแบบ กระจอกไอ้
อ้วแตกเลยเหรอ
ทำไมไม่ทัน
กลับบ้านเลย ตู้ ระเบิดไว้ตู้มไป
เซตมานะ
โอ้
เซตติดแล้วเซตติดแล้ว
เซตตีวฟ้าเซตตีวฟ้า
ถ้าไตเบรกขึ้นมาแล้ว
อ้า อ้า
อาเรียนตีมาแล้วนะอาอาอาเรียนตีมาแล้ว
ออกไปได้เหรอ
ไอ้ที่นี่เล่นแม่งเลยสัตว์บูลลี่มาได้
อันนี้อันนี้ติดไปได้
โอ้เฮ้ยมาจากไหนอะ
ไม่เห็นโบคือเรางงอย่างเดียวว่าคือคือคือ
โอมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ไม่เห็นโอม
อ่ะ
เฮ้ยก้าวมันห้าวไปเลยเนี่ย
เห็นไปแล้ววะ โอมเห็นไปแล้วว่าอะไรเงี้ย
เห็น
เฟรม
ไอออนออนยิงใส่แพร
มองหาเห็นเราก้า
นี้
ออนยิงใส่แพรแต่ไม่ระเบิดโอ
อ่ะ
ออนออน
อยู่จะสิบแปด ออกเป็นโผล่ไปจากพีได้ไงวะ
เฮ้ย เดี๋ยวรอ
ไม่นะคือเมื่อกี้ปัญหาคืออะไรว่าไอ้ทีมงานสองคนแม่งไม่ช่วยแม่งไม่ช่วยพระเอกเลยเมื่อกี้ปล่อยพระเอกตัวแตก
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
แก
อ๋อมันเอาอยู่อะ โอ้ยโดนเตะเฮ้ยมามามาได้
โอ้ยเสียสวยมาก
สวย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  สวยสวยสวย
ช่วยอยู่ปั่นช่วยอยู่
ปัน
ไปตาย
เอาแล้วขอทุกรอบเลยอ่ะร้องไห้นะ
เมื่อกี้มันเขาเลือกคอใส่เราเลยแต่ว่า ไม่เราเราไม่ตายเพราะว่า skill play เรามันเยอะเกินไป โอ้เก่งเกินมาคิวได้ เสียอะไรหมด เต็มบน แตกปะเนี่ย
แตกแตก
ออนเนียนเลดี้ ไม่
โอ้
เหตุจะอยู่กี่วิวะห้าทีเลยอ่ะ มึงคิดว่ามึงฆ่ากูได้เหรอกูใครกูพระเอก
โอ้ ศัตรูมันเก่งหมาหมู่อะ ไอ้เหี้ยอะไรมึงอะ โอ้ชิบหายแล้ว
เราว่าปล่อยลิฟต์ล่างแน่เลย
ไม่ได้หมาธรรมดานะเว้ยโบ หมาจิ้งจอก
โคตรเยอะ
มีแพ้นะเว้ยโบ โอ้ย
โอ้
โอ้โห
โหนี่
ไม่ต้องกลัวเป๊ปพระเอกมาแล้ว
เกลียดที่ตา เกลียดที่ตา โอ้ชิต
โอ้ชิ พระเอกด้วย
โอ้ไม่เหยียบกูโอมโอมตัวกูมีพิษโอมตัวกูมีพิษโอม
พระเอกด้วย ด้วยอ่า
อ๋อ
โอมกูมีพิษโอมแมลงกูมีพิษ
อ๋อ
เอาตัวอีไนท์ตัวอีไนท์
อ๋อ
ยิงอะไรเอ๊ะทำอะไรมึงคิดว่ามึงจะ skill โดนกูกล้ามาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เอ้ยก้าวเดี๋ยวนะก้าวกูดึงปิงก่อน ระวังระเบิดตรงเห็ดอ่ะเอ้ยไม่ใช่ระวังระเบิดตรงเห็ดระวังคีบอ่ะสวย
เดี๋ยว
อ่ะ
ไปไปได้ไหม
ได้แล้วไม่ใช่
แตกโอ้กูอ่ะคือพระเอก โอ้กูตายกูตายแกทำไมไม่ช่วยพระเอกวะ
ส่วนอัน ส่วนอันนี้
ไม่ตีเนี่ย กล้าอันนี้ไม่น่าหมดกล้าอันนี้ไม่น่าหมดไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ตายนี่เลย
ตันโดนตีตี โอ้ยทำเราหนีวะไม่ต้อ้งกลัวกล้า
โอ
ลองรีเซ็ตนะ
กล้าเก่งเกิน กล้าเมื่อกี้กล้า ไม่เอาเอา เฮ้ย yes sir
Yes, sir.
นี่มันบทพูดของตัวละครพระเอกนี่หว่าเฮีย เซ็ตมันเกินไปแล้วมันเกินไปแล้วมันเกินไปแล้ว
กันล่าง เมื่อกี้อมพลแล้วเขาบอกไม่เราเห็นอมพุ่งอ๋อไม่ใช่โดนทีอีเซ็ต
อันนี้จะหนี อันนี้จะหนีไปแทนที่กลับเข้ามาเดินเดินมาโดนเหตุของฉันอย่างนั้นเหรอ
โอ้
กูพระเอก ไอ้เหี้ยเจ็บขา นี่เซ็ตมันแรงไปไอ้เหี้ย nerf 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 nerf
เนิร์ดแหละ
แล้วนี่แปลว่าพยาบาลปะ
อะไรมันเนิร์ด
นั่นมันด็อกเตอร์ ก็หมดแล้ว อะโรงเรียนเดียวกับเปรม
เอาปะ
แล้วการล่างให้ รู้ว่าเพราะอะไรเปรมรู้ว่าเพราะอะไรทำไมถึงการล่าง เพราะเราคือพระเอก มาดิเก่งจริงนันติเข้ามาดิ อะไรกูกูใครกูพระเอก
นั้น
กูพระเอกช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
ช่วยหน่อยดิ
เหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรกูตัวทองพระเอกมาแล้ว
กล้าตีไปเข้าจริงปะเนี่ย
ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย
กล้ากล้าเพิ่งอีกไหนกล้า
เดี๋ยว ไอ้กูปวดคอ
มันเหลือคนเดียวอ่ะ
ไอ้กูหัวร้อนแล้วกูปวดคอ
Our lips, it tasted like
โอ้
หนีเลยหนีเลย
มาแล้วมาแล้ว ฆ่ามันดิโก้
Staring at the moon, we'd go to bed in my arms.
โม่ไม่ฆ่ามันวะเนี่ยพระเอกเต็ง
ได้ของ
safe and
เหมือนแรงอ่ะเหมือนแรงอ่ะ
without a threat, and I can't wait to see what happens next.
ไม่ตีบาลอนวะ
How far can we
นี่อะไรเออใช่พระเอกตายพูดถูกแล้ว
อ่า
ตัวประกอบก็ตายว่ะเฮีย
ฟันตี
Little bit low? How far can we get
โห หนีเถอะ
อะไรเนี่ย
if we sail a little bit high,
อ๋อไม่โดนเหรอ
a little bit low?
นันตีมา
We're still
กูใคร
a little bit young,
ทำอะไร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 
but I'm all in.
ทำไมเราฮิวเราฮิวไม่ขึ้นเลยวะ
มันตัดเลือดเปล่า
สู้วะ กูพูดสู้กันดังเลย
กับกับบิวแรงกว่าคิวอะไรวะ
เอ๊ะ ตัวประกอบไอ้สัตว์
วิ่งดิ
ไอ้เหี้ยกูใครกูพระเอก กูพระเอกไอ้เหี้ยกูพระเอก กูพระเอกไอ้สัตว์ยึดแม่ เมื่อกี้แบบเมื่อกี้เรา เมื่อกี้เราเราบอกไทออนเลยนะเว้ยเราพูดใส่ไทออนเลยขว้างระเบิดไปแล้วไทออนไม่หลบเลยตายเลย แบบพระเอกอุตส่าห์เตือนแท้ๆ ไม่หลบโคตรโง่
เอาสวัสดี
เอ้ยทำไมเห็นเรากูดาวไวจัง
<laughs>
อุ้ย
เนี่ย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวพระเอกนะ
เอ้าเอานึกว่าจะฟันหันสู้
เข้าป่าตีเข้าก็จบแล้วเมื่อกี้
อ่า
เราไม่ยิงได้ พระเอกอะไม่เคยยิงเพื่อน
คนแบกคนเป็นกูไม่ใช่เหรอวะ
ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
<laughs>
เอา
ตาย
คือคือไม่แต่สีเข้ามันจบแล้วเว้ย
เมื่อกี้เมื่อกี้นึกว่าฟันหันสู้คือเราจะแฟดออกแล้วเห็นฟันจะอันติตรงเนี้ยนึกว่าจะหันสู้เลยไม่ได้แฟด
แต่มาเออวะมันเลือดเลือดเลือดพันเจ็ดมานาสองพัน เหี้ยไรเหี้ยไรเมื่อกี้อะไรของมึง
<laughs> พระเอกอะไรวะพูดกระจอกเลย
โง่ตัวมึงอ้วนเนี่ยเหี้ย
ว่าเหี้ยตัวกูผอมกว่ามึงอีก
เฮ้ยเจ๊จะโดนไปเจ็ดร้อยอ่ะไอ้บอดี้
โอ้ได้ฮิวอย่างเบาอ่ะหลังเกมอ่ะทำไมอ่ะต้นเกมฮิวอย่างแรงเลยอ่ะ
ธรรมดา
ฮะ
เดี๋ยวมันอยู่จ่ายโบมันถามมันอยู่
บอกแล้วมันอยู่
โบหิวโบหิว เต็ม
หรือว่ามันกระโดดคนวะ
แน่นอนอยู่แล้ว คือเปรมต้องเข้าใจอย่างหนึ่งเว้ยเปรมคือ damage ของ ตัวเอกกับตัวประกอบไม่เหมือนกันเว้ย มันไม่ได้โยนมันเห็นพระเอกแล้วมันอยากฆ่าแต่มันทำไม่ได้ เฮ้ยกูโดนแล้วพระเอกจะไปแต่ขอบฟ้าแต่เหมือนโชคชะตาไม่เข้าใจ
W ไม่ทัน
ไปไปไป พระเอกจริงจังกัน
เอื้อ
ตาย ตาย ไม่ตายร้องไห้อ่ะนี่
ร้องร้อง
เป็นไงเป็นไง เอ๊ะ อะไรวะ
กูกล้ารอแล้วกล้าตัวกล้า
กล้า
กล้าเดินหนีเลยกล้าเดินหนีเลย
กล้า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยไปมาเดี๋ยว
ลีซินจะตายแล้วลีซินจะตายแล้วช่วยหน่อย
เรามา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 
ไป
ลีซินจะตายแล้ว
กล้าเลยกล้าสู้ดีได้จริงปะ
จริงปะเนี่ย
ดีจะตาย
มันแปลกๆเหี้ยอะไรเนี่ย
ดีได้ เออว่ะ
โอ้กล้ามันรีซินไม่ตายแต่มึงสู้รีซินได้กล้าว่ามึงอึ้งกว่ารีซิน
ว่ามึงคืออามนุษย์แล้ว
ไอ้เคี้ยวหวานยังไม่หวานยังหวานยังไม่สามสิบเลยวิสัยทัศน์ยังไม่สามสิบเลย
ก่อนเนี่ย เดี๋ยวว่าเราห้าสิบสี่แล้วอะพวกหน้าเลย
แล้วมาก่อนมาก่อนไปไปมาก่อนมาก่อน
ให้เกาะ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 ฮิว
ได้
เดี๋ยวปั้นปั้นโดดนี่ปั้นโดด
ไปไปไป
โอ้แล้วป่าดมาก่อนพันหนึ่ง
ฮิว
ตาย
ขอโชคดีปั้น ปั้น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 กลับบ้านปั้นกลับบ้านก็ได้
ฮิว
ควายกูไม่เอกสัตว์โง่ไอ้สัตว์
อ่ะอ่ะ
ไปมากไป
อะไรคือการที่เราหนึ่งหนึ่งลีซินได้ปะ
โอ้ โหแล้วโหแล้วปาดอย่างแรงอ่ะ
แรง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 
ที่ไปเห็นที่ป้าเห็นแล้วปาดอย่างงี้ป้าเบล
หนึ่งหนึ่งวันวีวันนี้วันวีวันนี้ กดเกาะไป
กำลังไปกำลังไปกำลังไปเอ้ยชิบหายแล้วอาลีมา
ทุบเหรอ
โอ้เลย
โอ้โหสองนัดแตกสองนัดแตก
ไป ไป
เอ้สวย โคตรแรงแล้ว teleport ลงมายิงอาลีพอ teleport ลงมาตีสองคิวหนึ่งตีสองทีอาลีตายแล้ว
มาดิสัตว์ มาดิสัตว์ มา
ลีซิน ลีซินตีเราไม่เข้าเลย
ยิบกู
แล้วกล้าตีถึงเขาเลยไงวะ
เนี่ยมันมีมันมีคิวอ่ะมันคิวสู้อ่ะ โชว์ม้าร้องไห้ไปดิ
โอ้โคตรเก่งอ่ะเฮีย
เราเก่งกว่าเปมิดใช่ไหม